อันนี้บ่แม่นทะเลหมอกแล้วนี่เด้อ แต่มันเป็นขี้ฟ้า <laughs> มันเป็นขี้ฟ้าเป็นเมฆ เมฆมันไหลต่ำนี่ เป็นทะเลหมอก ว่าตอนนี้เรากำลังเดินทาง สิไป ผาบอ ไปผาบอผาบอ อ่าไปผาบอเด้อบ่ได้ไปอย่างอื่นไปผาบอ อุณหภูมิตอนนี้ก็สิบสามองศา นะ เจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงสามสิบห้า อุณหภูมิสิบสามองศา ไปเบิ่งตัวจริงว่า ฮอดผาบอนี่ มันสิจักองศา ตอนนี้ความสูงก็อยู่ประมาณโม เจ็ดร้อยเมตรจากน้ำทะเลอืม ถือว่าเป็น จุดที่ค่อนข้างสูงพอสมควรแต่ว่าจุดของผาบอประมาณพันปลาย <laughs> หนาวเลยเมื่อแรงนี่ นะโอ้โหจะนอนเทิงผาบ่จะนอนในห้วยแล้วไปเบิ่งกัน หน้ามืดตึบเลย สุดเลย เดี๋ยวเอาจะไปดิบกาแฟกิน ผาบอ บ้านนี่เป็นบ้านผาบอแต่ว่าจุดที่เขาจะไปนี่คือเป็นผาบอต้องเป็นหน้าผาแท้ๆเลย นะเขาจะไป เดี๋ยวไปฮอดบ้านผาบอนี่ก็สิ ถ้าเอาน้องสายบีน้องผู้หนึ่ง แต่เพิ่นท่านได้มาก็สิกินกาแฟกินก่อน <laughs> บรรยากาศแนวนี้นี่โอ้ กาแฟแซ่บๆเด้ จักจอกสองจอกนี่ สุดใจละ อ่าโถ จะเปิดไฟดิ จะเปิดไฟตัดหมอกก่อน ให้สัญญาณรถมาทางหน้าสูเห็นเลย สิบสององศาแล้วตอนนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่สิบสององศาแล้วลงมาเรื่อยๆแล้ว มันจะฮอดผาบอมันสิบสิบเอ็ดองศาสิบองศาวันเดี๋ยวนี้ นะ โอ้โหแนวเป็นอย่างเลยวันนี้ ไก่มอสิฮอดอัน ด่านกวดเลย มีโค้งอีกอันหนึ่ง ก็แนวเป็นเลย มืดตึบเลย มืดตึบเลย แนวเป็นอย่างเลย <laughs> แนวเป็นอย่างเลย มืดตึบเลย อันนี้เมฆเด้มันเป็นหมอก เป็นเมฆ กดอากาศต่ำ นี่ โอ้โอ้โอ้ชะลอชะลอ ชะลอชะลอ โอ้ทัศนวิสัยเนี่ยเห็น อยู่ประมาณมองห้าสิบเมตรนี่แหละ ไกลห้าสิบเมตรแล้วเนี่ยบ่เห็นเลย ไกลห้าสิบเมตรแล้วนะข้างๆเราก็ต้องว่าเป็น ข้างนอก โอ้ยเย็น เย็นจ่อยๆ ขับอากาศเนี่ยนี่ไปใบเวียงมั้ง เติบเลยทางนานี่ สิบเอ็ดองศาลดลงมาเรื่อยๆแล้ว <laughs> ขอโทษ ห่างมาฮอดสองหลักอุณหภูมิลดลงมาเรื่อยๆตอนนี้สิบเอ็ดองศาเลยเด้อ มีหลัก เก้าองศาแปดองศานี่นะผ่านบาบอนี่นะ ขอโทษ
สีขาว
โอ้ หนักเลย ไม่อยากสัมผัส อากาศแนวนี้แหละ เขียวมาเด้อยังเหลือเวลาอีกประมาณมงสองเดือน <laughs> ยังได้สองเดือนเด้ อากาศแนวนี้นะ คุณละตั้งแต่เดือนสิบสองเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่ ฮอดเดือนห้าเอารถมาทั้งหน้า นี่ชาวบ้านว่า ไปไว้ ฮอดแล้วบ้านผาบอนะอันนี้ปั๊มน้ำมันเด้ออันนี้เป็นเซเว่น <laughs> อันนี้เซเว่นเด้อนี่เด้ออันนั้น ที่ลายๆมันอย่างเด้ออันเด้อยาสาหัวเนี่ย อ่าเป็นขายก็จะไว้แนวนี้แล้วโซ มีปั๊มน้ำมัน แล้วก็มีเซเว่นพร้อม นี่ แต่ว่าสิ่งเราอยากได้บ่มี ลงไปลุกนี่นี่นี่เบิ่งอาคารนี่ทางเขาสิไป เด้อ นี่ ภูหัวโล้นนี่นะ นี่แหละทางเขาสิไป อันนี้บ้านผาบอแต่ว่าจอมผาบอมอยู่พูนพุ่นละพุ่นเอามือซี่เพิ่นเบิ่งด้วย พุ่นละ พุ่นละจอมเออ
สีขาว
พุ่นละจอมผาบอที่จะไปมื้อนี้นะ แต่ว่านี่บ้านผาบอ ไก่ เนี่ย ตอนนี้เราหาผ้าบัดผ้าบัดไปปูนอนก่อน หนาวเด้ มันว่าห่านลุมนี่มีขายป่ะสัน มานี่วะ มานี่วะ จอดถามดู อันนี้ว่าโธ่เบิ่งรถจักรแต่ละคันมึงดูนี่ เอามาบ้านลงไปเบิ่งลงไปเบิ่ง รถจักรกันดู รถจักรกันดูเป็นยังไง มันก็แม่นรถจักรอยู่อ่ะ เบรกกระคักขนาดนอก
เบิ่งเบรกแต่ง
เบรกแต่งเบรกแต่ง พี่ลึกอ๋อ อันนี้ ไว้หยอดโซ่ได้นี่ นี่ไว้หยอดโซ่ได้ถังน้ำมันนี่ถังน้ำมันอยู่นี่ ถังน้ำมันต่อลงบลุมเลย โอ้โหรถแต่ละคัน มันขี่ได้เด้เจ้าเอ้ย พี่กลาก เขาภูเขาลงเขาขึ้นภูขึ้นผาได้ สบายดีอุ้ยบนหนาวบนเนาะ มาดิน เออ อ๋อ
สบายดี
สบายดี อ๋อ อ่าสูตร ผัดซีนหมูมีผ้ามัดบ่ ผ้าบัดมีบ่
ผ้าบัตร
ผ้าบัดผ้ายางไงนะนี่
มี
ปลาตัวนี้
ได้
เขียวๆสีมีบ่
มีแต่ผ้าวัดอันตัวยาวๆเป็นเป่า
ตัวไหนล่ะ
จะไปเป่าเยอะ
ห้าสิบเมตรละ
มึงดูล่ะ โอ้ ห้าสิบเมตรพุ่นนะ
แบ่งขายบ่ได้หวะ
ฮะ
บริษัทแต่นั้นนะ
มันกับบูแพงแล้วสองแสนแปด
ห้าสิบเมตร พยางเนี่ยได้
อัน ผ้ายางขาวนะก็จะตากมันต้นมันแดง
ตากมันต้นพยางขาว
ลายค่ะดิ
เอาไปคอยเบิ่งดูล่ะ คอยสิเอาไปปูนอนนั่นน่ะ ได้บ่
ได้ได้ได้ มันก็แห้งคัดหลายๆสั้นหรอก
แม่นว่า เอาเบิ่งดูแนวไหน
กว้างจักแมตร
สองแสน สองแสนแปด
กวงเท่าไหร่วะ
ห้าสิบเมตร
ห้าห้าเมตรบ่ ประมาณห้าเมตรคูณห้าสิบเมตร
โอ
ยาวละห้าสิบเม้ตรกว้างละ
เอาเบิ่งเบิ่งสนามดู
เคยเห็นมาผ่าตางมันต้นเขาเจ้า
เออเห็น
ต้นนั่นแหละ
หมูป่าป่ะบ่แม่นติ
งูนั่นแหละงูพัน
เอาวะ อ๋อ โอเคตัดขาย
ตลาดแล้วก็จะมาซื้อก็ซื้อเป็นเปาแต่
ไปสิ
เอาซื้อเป็นเป๋า
ไปสิแบกเหรอ
ไอ้สิแบกได้บาท
เป็นคู่
เป็นครู โอ้ยอมยอมยอมอันนี้นี่นะ ไฟเป้เขาดอกยาละสนะ
คันแบกเต็นท์กับน้ำบ่แฮงละ
เออ
นอนเต้นเอา
เออขนาดเต้นกับน้ำก็ยังอันนี้แหละ โอ้ยหนาว
สิสิไปทางใดดิ
โอ้ยสิพากันไปนอนป่า
ตัดแก้วพุ่นนะบ่แม่นบ่
แม่นล่ะ
เออ
ไปนอนป่าไปเบิ่งเงินหม่องที่เลี้ยงงัว
เออ
อืม หมู ซี พี หวะ
หมูมันเป็นโตอะนะ
ว่ะ
ขาเป็นโตมัน
โอ้ คักเนาะ เนาะไป ผมบ่ขอบใจหลายยอมแล้วตอนนั้นน่ะมีไฟเป้ให้เฮา
ใช่กูเลยเหรอ กูเลยเยอะ
ไปไปหา หมูอีกผู้หนึง หาต้มกาแฟกินบัดนี้ โอ้ยออกจากรถมันขึ้นหนาวเย็นจ่อยๆเนาะ ห้าสิบเมตรว่าซั่นปะโท สนับสนุนการเดินทางโดย